นะคะกุหลาบแม่แววนะคะกุหลาบพี่แอมนะคะผีเสื้อแม่ทองกรนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ ต้องขอโทษทีที่ปักตะไคร้ช้าไปนิดนึง
ฝากไปแล้วนะคะ
เสียดาย นะฮะเขาบอกมารอกันแต่เช้าเลยเหรอ
แล้ววันนี้นะคะมีมาลัยออนไลน์นะคะแล้วก็มีติดข้างของ
รีบเนาะ ทำไมรีบจังเลยล่ะ
แม่นิตยามาข้างละสองพันนะคะมาลัยออนไลน์หมื่นสองนะคะ
กลัวไม่ทันกลัวไม่ทัน นะฝนตกฝนตกก็เดี๋ยวไปกันต่อยาวๆเลยนะฮะกับเพลงคลื่นครับผม
ขึ้น
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลๆทั้งที
ฝากข้ามไปเหรอ
เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร
ฝากข้ามไปให้เจ้าหน้าที่เหรอ
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
เปิดตรงนั้นเหรอ
ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม
เปิดละเข้าได้แล้วเนี่ย
แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแล
เปิดรั้วให้แล้วนะคะไรอันมาก็เปิดรั้วนะคะ
ใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
ให้ได้เลยให้ได้เลย เดี๋ยวไม่ทันเพลงสุดท้าย
ขอบคุณครับ
ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
ให้ตรงจังหวะด้วย
ค่ะ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้สู้
ขอบคุณครับ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย
ถ้าไม่ถ่ายรูปก็ไวแต่ถ้าถ่ายรูปมันช้า
ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่น ที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
ไม่ออกมามันออก
ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดีแค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้งด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายกลับสวยได้ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหมให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดีแค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้งด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะ
แม่ใครให้รางวัลแล้วกลับเข้าที่นะคะ กลับเข้าที่ใครให้รางวัลแล้วกลับเข้าที่นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะ นะฮะ
แบ่งๆกันนะคะ
ตากลมตากฝนกันมาน่าสงสารความว่าความรักเนี่ยหนีพายุกันมาสิทำไมไม่รวมตัวกันปักตะไคร้ล่ะฮะนั่นแหละนี่ผมซื้อเรือรอไปแล้ววันนี้ก็เพลงเอ่อเกี่ยวกับรักเธอประเทศไทยเนาะนะฮะเอาเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งมาสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับกับเพลงนี้ของแม่ผึ้งฮะเอกลักษณ์ไทยครับ ขอบคุณครับ หลายร้อยปีดีดัน เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เขารักคน สูงกว่า และศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่
ขอบคุณมาลัยทีมบ้านแม่หมอนะคะมาลัยทีมบางกะปินะคะแล้วก็มาลัยออนไลน์นะคะ
เลี้ยงดูแล ให้แก ชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้
ขึ้นหมดแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็
เคารพผู้ใหญ่เป็น
ติดแขนแม่นิตยานะคะ หนูเอาไปเกี่ยวกับรอให้น้องโลเกี่ยวให้นะคะ
อาจิน
ขอบคุณแม่นิตยาด้วยนะคะ
รักในหลวงหวงประเทศอยู่ไหมจ้า ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นข้า ให้ต่างชาติ มาคอยที่เหนือขีดใต้ เอกลักษณ์หนึ่ง
ขอบคุณมงกุฎพี่ลินด้วยนะคะ
ซึ้งอยู่ในหัวใจ คนไทย เรามีวัดงามเพียงไร มีพระสอนให้ เรา ทำดี ขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะฮะ มงลงด้วย
กุหลาบพี่แอมนะคะ ฝากมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไหมจ้า
ใช่
ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอย ที่เหนือที่ใต้ เอกลักษณ์หนึ่ง ซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามในไร่ ที่พระสอนให้ เรา ทำดี ขอบคุณครับอ่า
พอมากนะคะสามเพลงไปแล้วนะคะ
ขอเพลงให้มัน ตรงกับชื่องานสักนิดหนึ่งนะ ขอบคุณครับอะไรนะ
นี่นะคะของแม่นิตยากับแม่อ้อยนะคะ
ตังร่วง ไหนอะเรื่องเงินเรื่องใหญ่นะ โอเคโอเค เก็บไว้เก็บไว้เรื่องเงินเรื่องใหญ่ไม่เข้าใครออกใครหรอก อ่ะอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับของพี่เบิร์ดนะ
ว้าว
เล่าสู่กันฟัง
พี่เบิร์ดมาจ้า
ช่วยร้องเลยนะจำเนื้อไม่ค่อยได้
อะไรนะจำไม่ได้แม่แม่ยิ่งไม่ได้เลย ยังจำ
ยัง ขออีกทีหนึ่ง เสียสมาธิเอหมด ขอเปิดอีกทีหนึ่ง
เอาใหม่ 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 เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
เมื่อกี้ถือว่าซ้อมไปแล้วกันอ่า
ให้อภัยให้อภัย
ซ้อมซ้อมเขาเรียกว่ามีไหวพริบหรือเปล่า อีกทีหนึ่งจัดมาไม่พลาดครับ
ฝนหยุดแล้วเนี่ย
มัวแต่เดินไปเดินมา
ฝนหยุดแล้วนะ เลิศ เลิศมาก
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน นึกแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย คิดถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ วันที่ใจ มัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน คนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน คนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ ทั้งคู่ ขอบคุณครับ ว้าว ขอบคุณครับ ได้อยู่ครับ เจอกันอีกแล้วครับ
ไม่ไม่พี่เขาไม่ดัง
ก็สบายดีครับแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นห่วงแฟนๆของพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านด้วยนะครับ มาตากฝนกันในวันนี้แล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านด้วย แม่ขอบคุณจ้ะแม่ ใช่ครับ
เดี๋ยวหนูหยิบ
เดี๋ยวขอรับตังค์แป๊บนึงเรื่องเงินได้ไหม
ไม่พิธีกรไม่
อ่ะได้เลยฮะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ <laughs> อ่ะชวนคุยไปด้วยนะฮะชวนคุยไปด้วยรับเงินไปด้วยก็แล้วกันนะฮะ
ได้ครับพี่
ถามคุณไรอันนิดนึงดีกว่าเพราะว่างานนี้คืองานที่ชื่อว่ารักเธอประเทศไทยนะฮะ We Love Thailand
จ๋า ครับผม ครับ
ปกติแล้วนะฮะถ้าให้พูดถึงนะครับสิ่งที่ประทับใจในประเทศไทยจะเป็นสถานที่ก็ได้เป็นอาหารก็ได้นะฮะประทับใจอะไรบ้าง
ขยะขยะ ที่ที่พี่หยิบมาขยะของมะปรางอ่ะ ทิ้งให้หมดนั่นน่ะ อันนี้ของแม่
สถานที่ครับ
แม่ป้าป้าป้า
สถานที่อ่าชอบที่ไหน
และก็อาหารด้วยเป็นคนชอบกินแล้วก็ชอบเที่ยว
ครับผม
อ่าชอบเที่ยวก็ชอบแบบพวกภูเขาหรือวัฒนธรรมต่างๆที่ไปด้วยภูเขา
อืม
มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แบบเป็นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือชอบโบราณสถาน
ด้วย
สถานที่ที่มีเรื่องราว
มีเรื่องราว
นะฮะถ้าให้เลือกระหว่างภูเขากับทะเลเลือกอะไร
เรื่องเรา
เลือกเรา
<laughs>
ไปทางวัยรุ่นซะละ
ตายแล้ว
ไปทั้งคู่เลยดีกว่า
เอาไปทั้งคู่เลย
ใช่เพราะว่าเรามีดีเรามีดีหมด
ครับผมอ่ะงั้นให้ให้เป็นตัวแทนคนไทยพูดถึงสักหนึ่งจังหวัดที่เป็นภูเขาและหนึ่งจังหวัดที่เป็นทะเลก็แล้วกัน
หนึ่งภูเขา เอาเป็นเชียงใหม่แล้วกัน
ผมเนี่ยเป็นห่วงเป็นห่วงให้ผมช่วยถืออะไรไหมฮะสัญญาว่าจะไม่ขโมย
เป็นห่วงไหม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่าหนูยังแข็งแรงดี
โอเคโอเค
<laughs> อ่ะ ตอบหน้าหมันไส้มากเลยนะ
เออ
เออ เมื่อกี้ที่ไหนละเชียงใหม่
เชียงใหม่ภูเขา
ทะเลก็ต้องไป ไปไปภูเก็ตดีกว่า
ภูเก็ต
ภูเก็ตภูเก็ต
อ่ะก็คือไปทั้งเหนือแล้วก็ไปทั้งใต้เลย
ใช่ใช่เที่ยวให้ครบเลย
นะฮะ ครับผม
เดี๋ยวใต้ออกตก
อ่ะ
ประเทศไทยเราครบ
ครับผมอ่ะนิดนึงดีกว่าเพราะว่างานของเราในครั้งนี้เนี่ยนะฮะเป็น
จ๋า
Charity Concert เป็นคอนเสิร์ตที่เราจะได้รวบรวมรายได้ครับไปช่วยสังคมนะฮะวันนี้เรามีมูลนิธิทั้งรามาธิบดีนะครับมูลนิธิเพจอีจันทร์นะครับแล้วก็รวมไปถึงสภากาชาดไทยด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับรายได้เราก็จะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะ
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะแล้วก็จะส่งตรงไปช่วยไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงพยาบาลการสร้างโรงเรียนต่างๆนะครับอยากจะให้คุณไรอันได้เชิญชวนนิดนึงดีกว่าสำหรับการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับ เรียนเชิญทุกท่านครับผมนะได้ร่วมร่วมทำบุญด้วยนะฮะแล้วก็ทำบุญแล้วก็สบายใจนะฮะแล้วก็ทำบุญเนี่ยทำให้ทุกคนหน้าตาเปล่งปลั่งประกายเพราะเรามีบุญไงอิ่มบุญไงอิ่มบุญไงเนี่ยเห็นแล้วหลายคนเริ่มอิ่มบุญแล้วหน้าเริ่มเปล่งประกายแล้วนะไม่รู้ทากวนอิมมาเปล่า
ขนาดนั้นเลย อืม <laughs> อุ้ย ใช่หรือเปล่าด้านหน้าหัวเราะคือถูกใจ
เก่ามากใช่ไหม
เออ
ครับผมเชิญทุกท่านเลยครับ
ครับผม
ทุกคนสามารถทำบุญได้
อ่า
ไม่ได้มาก็ฝากได้
ครับผมเดี๋ยวนี้มันมีคิวอาร์โค้ดแล้วด้วยนะฮะ
ไม่ได้มาก็ฝากทำบุญได้ มี คิวอาร์โค้ดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทันสมัยเลิศมากฝากทุกคนด้วยครับผม
อ้าวเดินอ้อมฝั่ง
อ่า
ต้องเดินอ้อมฝั่งนู้น
ทิ้งท้ายนะฮะตอนนี้มีอะไรให้ได้ติดตามเพิ่มเติมกันอีกบ้าง
เดินอ้อมไปเลย
ตอนนี้เลยก็คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเดี่ยวครับ The ไรอันเนี่ยสิบสอง สิบสามกรกฎาคมนี้
มีบัตรกันหรือยังครับ
อ่า
เอ
นี่เขาซื้อกันสองรอบเลย
อ
ซื้อกันสองรอบเลยเพราะ
ครับผม
ใช่ครับ รอบสองยังเปิดให้รับจองอยู่ครับเหลือไม่เยอะแล้ว รอบสองครับรอบแรก
อืม
ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรนะคะ
เต็มแล้วนะฮะยังไงฝากด้วยครับสิบสองสิบสามนี้ครับกรกฎาคมนะฮะ
แม่แม่ซื้อได้เลยนะของวันที่สิบสามนะคะ แล้วก็
คอนเสิร์ต The ไรอันครับผมที่บิ๊กฮอลล์เวิร์คพอยต์เลยใกล้ๆ
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อย่าลืมดูไลฟ์สดของ
นี
ฝาก่
นะ
ยุ้งข้าว
ด้วย
ฮะก็ได้เจอเจอกันแน่นอนนะครับเอาล่ะเดี๋ยวให้ไปพักกันบริเวณด้านล่างแล้วก็ไปเจอเจอนะฮะกับแฟนคลับ
นะคะ เดี๋ยวยุ้งข้าวจะไลฟ์ขายของที่ระลึกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ขอบคุณครับ
ของเราทุกท่านครับคุณไรอัลกาจบัณฑิตครับผม
อย่าลืมนะฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามทุกช่องทางนะคะ
ขอบทุกคนครับขอบพระคุณทุกคนครับ
เชิญเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นยุ้งข้าวนะคะ แล้วก็หน้าเพจน้องไรอันนะคะ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนฮะเพราะว่าศิลปินอีกหนึ่งวงครับสร้างความสุขมาแล้วนักต่อนักและวันนี้ครับพร้อมที่จะขึ้นมามอบความสุขให้กับผู้
หน้าเฟซบุ๊กน้ำปลานะคะจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ ใครที่จะซื้อบัตรนะคะ ยังโทรได้
พูดพูดอยู่ไป ก็มันทีหนึ่งแล้ว ทีสอง
โอ้อีกแล้ว
อะไร เป็นวิธี